อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว RoV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเอเดียอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับ ผมเอเดียเฮียพูดอะไรซ้ำอ่ะก็ตอนนี้ไบต์ตัว main ผมนะครับ ปรับมาใหม่ก็คือ buff มานะเดี๋ยวมาดูว่าตานี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตาแรกของซีซั่นนะผมจะตัดเข้าไปใน ตอนเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องดูตอนดับตัวน้อง เพราะเจอตัวอะไรพี่ก็เล่นนะ วันนี้มาครับผมก็เข้าเกมที่เรียบร้อยนี่ครับขี่สเก็ตมาชนแม่นะสเก็ตมี damage นะครับผมแนะนำให้ถ้าเราจะฟาร์มอ่ะเรา ขี่สเก็ตตอนวินาทีที่21นะครับ แล้วเราก็มาชน buff นะมันจะได้แบบ1ฮิตนะครับ ซึ่งมันสร้าง damage ด้วยทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับผมโอเค ชัดไปอันนี้ตาแรกนะครับเพิ่งรู้เมื่อกี้ไอ้เหี้ย มัน buff skill 1กับ skill 2ใช่ไหมไบอะเดี๋ยวผมจะแบบ ไปหามาแปะให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเค อันนี้ก็เจอกับฉลามนะ ตัว meta ทุกซีซั่นเฮีย3ซีซั่นแล้วมั้งเนี่ยไม่ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับฉลาม โอเคไม่เป็นไรครับเราสู้ได้นะแต่ว่าเราต้องฟาร์มนะครับหลักๆถ้าแนะนำให้แบบ เล่นไบอ่ะผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะ เราควรเจอตัวบางๆเว้ยอันนี้คือสำคัญบางๆซีซีน้อยนะครับแต่ตอนนี้เราเจอแอนเนตนะซึ่งแอนเนตแม่งแก้ทางเราชิบหายอยู่แล้วใครเล่นตัวล้วงจะรู้ดี นะครับผมโอเค จังหวะนี้เลนล่างต้องนัวกันละ พี่มาแล้วน้องเล่นได้เอาแอนเนต เอ้ย reflex มันไวจัดว่ะแอนเนตตัวนี้ ไม่เป็นไรแก๊กดึงหน่อยเพื่อนเอ้ยเชี่ย แก๊กเม็ดส้ม ไอ้นี่แก๊กแรงกอนะ แก๊กนี่แรงเยอะสุดในทีมนะครับน่าจะอยู่คอนประมาณคอนนั่นแหละไม่รู้คอนเท่าไหร่นะ re season มาเพื่อนๆก็ขึ้นแรงอะไรกันบ้างแล้วครับ ผมอะทำคลิปไว้โคตรเยอะเลยนะเว้ย คลิป100 ดาวอะ แต่คือแบบว่า ผมตัดไม่ทันเว้ยผมก็เลยแบบไม่เป็นไรเริ่มต้นซีซั่นใหม่ไปเลยนะ เพราะว่าเราเล่นแบบเอาคลิป patch เก่ามาลงมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่เท่นะน้องๆช่วงนี้ทุกคนเขาย้ายไป mobile กันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะลองเล่นบ้างดิที่ผมเล่นมาสักพักกันนะ mobile อ่ะแต่ผมก็เล่นทุกเกมอะผมไม่สนใจหรอก ชอบเกมไหนก็เล่นเกมนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไบร์ทลูกรักผม buff มานะผมก็ต้องมาเฉิดฉายซะหน่อยนะครับ ผมฟาร์มยับอะผมไม่สนใจทีมนะเล่นแบบอีโก้นะทุกคน เราเล่นแบบอย่างที่ผมบอกไปประจำนะครับเราจะเน้น fight ใหญ่ๆนะ ก็ฟาร์มหาตังค์ไปเรื่อยๆนะครับเรารวยเราเท่ากับเราแบกนะ แต่ต้องได้ตีด้วยนะครับอันนี้เซต item ใหม่โคตรเอา พี่ไปวิจัยมาน้อง ยัดหน้าไปยัดหน้าไปโอ้โห flicker อย่างนี้อย่างนี้ยังไงอย่างนี้ยังไงน้อง ฝันดีนะแอนเน็ตเฮ้ยไอ้เหี้ยเลข4บนหัว เกือบแต่เอ้ยอย่ามึงอย่าลากมาทางกูเพื่อน ถอยก่อนเลยฮะ กลับบ้านไปรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟาร์มเลสกันต่อ เฮ้ย ทีมมาหน่อยดิ มาแล้วทีมกูแว้นมา2ตัว ไอ้แน่ไอ้นี่มันรู้เช็คปุ่มหม้อกอเก่า เฮ้ยเหี้ยกอเก่า อย่างนั้นแหละเพื่อนดึงมา เอ้า ที่นี่ตายโชคดี <laughs> ผู้ถูกเลือกเอา สวยอุ้ยมีล้างโอ้โห ของแท้ไม่ว่าไอ้ตัวนี้กอเก่าจริง กอเก่าเดี๋ยวเจอกอไก่น้องโอเคเพื่อนโทษ skill เพิ่ง cooldown นะครับไอ้หลามมาปิดหลังหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ ตีน่าจะได้บ้านนะครับ ก็จัดไป เฮ้ยเล่นได้นะผมเล่นได้นะจริงๆมันเป็นตัวบังของตัวและไอเน็ตไม่มี ulti นะ แล้วผมโดดใส่ยัด หน้า ไอ้เหี้ย โอเคถอยเลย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  ขี้หลามมาแล้วไปครับ สังเกตตอนนี้นะผมไม่ได้ขึ้นดาบฟาร์มนะครับผมผมจะเล่นแบบลองเล่นใหม่นะเล่นแบบไม่ออกดาบฟาร์มนะครับ คือส่วนตัวผมว่ามันเราไปขึ้นพวกดาบแดงพวกค้อนโซโล item ใหม่อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่รู้มันจะคุ้มกว่าไหมนะแต่ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผม แต่ก็แนะนำให้เล่นดาบฟาร์มดีกว่านะ <laughs> ถ้าใครยังไม่ชินก็อย่าเพิ่งไปเล่นน้อง ไปได้ไหม โอเคมันน่าจะรอดนะครับ โอเคฟาร์มต่อนะเดี๋ยวผมไม่ขึ้นดาบฟาร์มนะเดี๋ยวเราก็จะขายดาบฟาร์มทิ้งแล้วก็ไปออกพวกแบบดาบแดงค้อนนะครับอะไรที่มันเป็น damage หนักๆอ่ะเราจะออกมานะ ฟาร์มกันไปยับๆครับผม อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเพิ่งดูสกอร์38ฮัลโหล 1 vs 9มีอยู่จริงนะครับ เริ่ม season มาก็ดวงดีซะแล้วกู แล้วผมไม่ได้เล่นตัวพวก meta ด้วยนะ แต่ผมว่ามันไบมันปรับมาก็ ผมเล่นบ่อยอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็แรงอยู่แล้วนะ แต่อาจจะแรงกว่าเดิมประมาณนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูจังหวะแบบ fight จริงๆนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนตัวก็เล่นไบแล้วมันก็แรงอยู่แล้วนะ มันเข้าชุดเดียวหายอ่ะ มาดิ เอาเคียน เอา อุ๊ย อุ๊ย ตายนะ ตายแล้วน้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยผู้เล่นคนที่6กำแพง ไอ้เจมเอากำแพงอันนี้ออกไปดิ ไม่งั้นกูจะย้ายละเกมอ่ะ เฮ้ย อุ๊ย ตัว meta ตัว meta เหรอ วัดปะ วัดปะน้อง ฟาด มาดิวะ shutdown ไป แลกกันนะครับ คนละชัดนะโอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเมื่อกี้ skill ผมหมดก่อนนะ ไม่งั้นมันโดนผมยับไปแล้วไอ้หลามอะ item ที่ผมแบบออกเจาะเกาะชิ้นแรกอะครับ ไอเจาะเกาะสีม่วงอันเล็กอะ คือไบค์มันแรงนะ แบบมันสร้าง damage ได้ดีมากในช่วงต้นเกมนะครับ สำหรับดาบฟาร์มชิ้นเล็กนะ แล้วเราก็ขึ้นเป็น เดี๋ยวผมจะทำคลิปหรือขึ้นรูปมาให้ดูดีกว่าว่าออก item ประมาณไหนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ แล้วเราค่อยปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ จัดไป ต่อไปผมจะขึ้นคอนนะ เน้น damage อันนี้ผมดักนะครับเขาน่าจะมาเคลียร์บนกัน แล้วก็รอเซิงเลย ตัวไหนมาก็แตก กูบอกแค่นี้ ตัวไหนก็ได้ครับ ยกเว้นสกัด โดนผมไม่ตันนะ เอ้ย ไอ้เหี้ยแก๊กกอเก่าจริง สวยเพื่อน มันต้องอย่างนี้ดิวะ ขออย่างนี้สักคนนึงนะ โอ้โห ใครแม่งโดนนะ มูลาดโดนเยอะสุดแล้วในทีมผมนะ ไม่เช็คด้วยนะครับ ดาร์กเดิร์กนะ ไม่เป็นไร เราชิลๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ย การ solo rank แม่งเป็นอย่างนี้จริงๆนะ คือเราต้องแบบว่า ตัวเองอะอีโก้เอาเลยอะแบบไม่สนใจทีมอะ ทีม โยนไม่กันบ้านอะไรกันก็แพ้ไปอะประมาณนั้นอะเราก็เน้นฟาร์มให้เกิดแค่นั้นแหละนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมา ต้น season ก็ น่าจะตึงอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นมากี่วัน ก็ ไม่กี่วันเองนะ โอเค ฟาร์มไปฮะ ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ผมไม่ได้ลงคลิปพวก100ดาวนะ จริงๆแบบผมถึง100ดาว100ดาวแล้วนะ ผมโซโล่เป็น100ดาวแล้ว ผมลงรูปไปแล้วนะครับ แต่ผมตัดคลิปไม่หมดว่ะ พอคลิปมันเหลือบานเลยผมว่ามันไม่ทันแล้วนะครับ รีใหม่ก็เล่นแรงใหม่ไปเลยนะ เฮ้ย ขอโดด โอ้โห โอ้โห รอดไปเถอะพวกมึงเฮีย flicker หนีกู เฮ้ย ไอ้ทีนี้ก็ละ ชิบหายไล่หลามมา เฮ้ย กูฟาดกระโหลกไปดิ นี่ครับ skill 2ไบ damage มันจะสร้างตอนน่าจะตอนไปฟาดนะครับ กด skill 2พุ่งไปปุ๊บแล้วฟาดทีหนึ่งนั่นแหละ ผมว่า damage มันจะมาตอนนั้นนะ ซึ่งมันก็ดีสำหรับไบนะครับ เวลาไบมันได้ไหลนะ skill 2กระโดดไปเฉยก็คือแรงแล้วนะครับ ไม่ต้องตีอะไรเลยนะ แค่กด skill 2แค่นั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวผม เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ผมมองว่าแม่งคล้ายๆซินเนเทียนะ คือคนเล่นเป็นก็จะมองว่ามันเก่งเว้ยส่วนคนเล่นไม่เป็นเล่นไม่เกิดมันก็จะมองว่าตัวไบมันกากเว้ย ซึ่งความเป็นจริงอะ main คนที่เขาเล่นเป็นจริงๆแม่งก็แบบว่าเฮ้ย rework ทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวผมก็อยากให้เพื่อนๆเล่นกันเยอะๆนะ <laughs> GM มันจะได้ไม่ rework นะครับเผื่อมัน rework นะผมว่าตัวมันโหดอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยเชียร์ละ กูขอโดดโอ้โห มาดิ มาดิน้องวัดวะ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 โอ้โหติดคี รูนคี16โอ้โห คุณนึกว่ากูออกรองเท้าอะไรก็ไม่รู้นะครับรองเท้าต้านซีซีก็เอา พิษมาเกงก้าไม่อยู่นะสวยเพื่อน ไอ้จวดกูยังไงจวดดันบ้านจังหวะนี้จวดกูมาหรือเปล่าโอเคสวยเพื่อน เอ้ย โอเคโอ้โหคลิปหมดอีกเหี้ยบาร์ไม่แตกนะครับผมโอเคดาบแดงผมมาแล้วนะต่อไปผมจะขึ้นดูดเลือดหรือดิมินิเชอร์ดี พี่มาแล้วจวดจวดพี่มาแล้วจวด ใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่มาแล้วโอเคพี่ skill ไม่โดนถอยเลยเพื่อน <laughs> กูขอโทษไอ้จวด <laughs> skill ไม่โดนแต่มันก็มีอันเน็ตอยู่ดีนะครับเข้าไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะอาจจะโดนฆ่าแล้วก็เสีย dark ครับผมเอา dark ดีกว่า โทษทีเพื่อน มาดิ ดึงได้ไหม โอ้โหดึงไม่โดนชิปหายแล้วแก๊ปเพื่อน เฮ้ย วัดเชิง วัดเชิงน้องจังหวะนี้พี่ชอบมาดิ มาดิมึงอะ มึงมาดิเฮียให้4เอาไงอะ หืม เอาไงเหรอ คอร์สคิวอะไรนะ คอร์ด้าแซบ <laughs> อะไรวะคอร์ด้าแซบ ไอ้เหี้ยสกัดเกิดโอ้โหจบบ้านได้ไหม กูดูทรงแล้วไม่ได้ฮะ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ผมพูดแบบเล่นขำๆนะให้เพื่อนๆดูแล้วสนุกสนานนะครับอย่าไปคิดมากนะ ซึ่งชีวิตจริงกูก็เป็นคนพูดหยาบคายอยู่แล้วนะครับผมโอเค นี่ผมค่อนข้างจะแบบพูดเพราะขึ้นมาเยอะแล้วนะสำหรับการทำคลิปเนี่ย <laughs> ดูเป็นคนดีตรงไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับเราตีมังกรนะ ชาติไปครับตอนนี้ผมก็ค่อนข้างแบกจัดๆนะครับแก๊กเล่นดีอยู่นะผมว่า ส่วนตัวผมมองว่านะยังดีที่มีแก๊กช่วยผมนะเนี่ยไม่งั้นผมว่าลำบากพอสมควร แก๊กปิดเลยเพื่อนนี่แก๊กเป็นงานจัด ไอ้ที่นี่พุ่งมั่ว พุ่งมั่วก็รั่วดิครับอย่างนี้ สวย ตายไหม มาดิ วัดหน่อยวัดหน่อยน้อง วัดสายตาหน่อยน้องเฮ้ย ชิบหายแล้วสวย ไปลำแก๊กก็โดนกูซอยฟรีสิครับผมโอเค ก็ น่าจะจบเกมนะครับเดี๋ยวซื้อใต้เกิด ซื้อทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ฝั่งเขาเพิ่งตายหมดนะโอเคก็น่าจะจบเกมที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้น่าจะได้2ดาวนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไบนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไบเอามาให้ดูใหม่อีกทีแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมก็แบกแหละแต่ว่า มันผมรู้สึกยังไม่ค่อยได้ไหลเท่าไหร่นะแต่จริงๆอ่ะถ้าเราเล่นไบใน rank ที่มันค่อนข้างสูงขึ้นนะครับมันไหลยากนะเอาจริงๆอันนี้ต้องพูดตามตรงนะมันไหลยากมากเพราะว่า แต่ละคนก็ต่างเป็นงานนะครับ แล้วไบมันก็จะเกิดยากนะครับถ้าเราเจอตัว meta ที่มันแบบฟาร์มเร็วนะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ย ถ้าเจอฉลามช่ำๆหน่อยผมก็จะเล่นยากนะเพราะมันจะฟาร์มไวแล้วมันจะแบบ snowball ต้นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ทีมเราก็ไม่ได้ rank กะโหลกกะลาผมก็รีมาจาก100 ดาวมันก็คงไหวอยู่นะ ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ 15-3-4 นะฮะเฮ้ยอะไรระบบอ๋อระบบ report ใหม่เหรอ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็ได้แบงค์ได้แก๊กในการช่วยแบกนะ มูลาดกู อะไรครับนี่รู้ว่าแพ้สกัดไหนแต่เคลียร์ creep ไม่ได้เลยเพื่อนกูฮัลโหลโอเคก็ประมาณนี้ไปได้แล้วหนู อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะโอเคไป ชิคกี้